สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์ที่มันทั้งน่าทึ่ง แล้วก็ท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับชีวิต ความตายจิตสำนึกอะไรพวกนี้ครับ นั่นก็คือประสบการณ์เฉียดตาย หรือที่เรียกกันว่า NDE นะ Near Death Experience เราจะมาเจาะลึกกันจากมุมมองของวิทยาศาสตร์เป็นหลักเลยนะครับ ข้อมูลงานวิจัยว่าไงบ้างคำถามก็คือไอ้ประสบการณ์แปลกๆ ที่หลายคนเล่าเนี่ย ทั้งเห็นอุโมงค์เห็นแสงสว่าง หรือแบบว่ารู้สึกเหมือนออกจากร่าง มันเกิดขึ้นได้ยังไง โดยเฉพาะตอนที่สมองกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตสุดๆ ใกล้จะหยุดทำงานแล้วเนี่ย วิทยาศาสตร์พอจะมีคำตอบไหมครับเรื่องนี้
ค่ะ ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ เราก็จะเน้นไปที่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ นะคะ คือเราจะพยายามแยกข้อมูลที่มาจากการศึกษาจากงานวิจัย ออกจากเรื่องเล่าหรือความเชื่อส่วนตัว เพื่อให้เห็นภาพรวมของ NDE ที่มันชัดเจนที่สุดเท่าที่ข้อมูลปัจจุบันจะบอกได้อะค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนเลย NDE นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วมันเกิดขึ้นตอนไหนช่วงเวลาไหนของภาวะความเป็นความตายเนี่ย
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ ต้องแยกให้ออกก่อนนะคะ ระหว่างคำว่า การตายทางคลินิกหรือ clinical death อันนี้คือภาวะที่หัวใจหยุดเต้น การหายใจหยุดไปแล้ว แต่ว่าสมองยังไม่เสียหายถาวรนะคะ คือยังฟื้นคืนชีพได้ด้วย CPR อะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับ
กับอีกอันคือการตายทางชีวภาพ biological death อันนี้คือเซลล์สมองเริ่มตายแบบถาวรแล้ว เพราะว่าขาดออกซิเจนไปนาน อันนี้คือฟื้นไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็มีอีกคำคือภาวะสมองตายหรือ brain death อันนี้คือสมองหยุดทำงานทั้งหมด แบบถาวรสิ้นเชิงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่า NDE นี่ไม่ได้เกิดตอนสมองตายไปแล้ว หรือตอนตายทางชีวภาพแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ NDE ส่วนใหญ่มักจะถูกรายงานว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ หลังเกิดการตายทางคลินิก คือก่อนที่สมองจะเสียหายแบบถาวร มันเหมือนเป็นหน้าต่างสั้นๆนะคะ คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นกับความตาย เป็นช่วงที่ร่างกายวิกฤตมากๆ แต่ก็มีโอกาสกลับมาได้
พอเห็นภาพรวมแล้วครับ แล้วลักษณะร่วมๆที่คนมักจะเจอใน NDE ที่งานวิจัยเขาสรุปมาเนี่ย มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
มีหลายอย่างที่พบคล้ายๆกันนะคะ ถึงแม้รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต่างกันไปบ้าง ที่เจอบ่อยๆ ก็อย่างเช่น ความรู้สึกเหมือนออกจากร่างตัวเองค่ะ แบบลอยอยู่ข้างบน มองเห็นร่างตัวเอง มองเห็นเหตุการณ์รอบๆได้ อันนี้เรียกว่า out of body experience หรือ OBE ซึ่งก็เจอประมาณ1ใน 4 หรือ 24%ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องการเคลื่อนที่ผ่านอุโมงค์มืดๆ ไปหาแสงสว่างที่ปลายทาง อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันประมาณ 31%
เรื่องแสงสว่างนี่ได้ยินบ่อยมากเลยครับ เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ การเจอแสงสว่างจ้าๆ แต่ส่วนใหญ่จะบรรยายว่ามันเป็นแสงที่อบอุ่น เปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา ไม่ใช่แสงจ้าที่ทำให้แสบตานะคะ อันนี้ก็พบพอๆกับอุโมงค์เลยค่ะ ประมาณ 31%เหมือนกัน แต่ว่านะคะ ที่พบบ่อยที่สุดเลย คือความรู้สึกสงบสุขมากๆ รู้สึกแบบปลอดโปร่ง ไร้ความเจ็บปวดใด ๆ เลย อันนี้เจอเกินครึ่งเลยค่ะ ประมาณ 56%
โห เกินครึ่งเลยเหรอครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกเหนือจากภาพ แสง เสียง ความรู้สึก
หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าภพภูมิแห่งแสง beings of light นะคะ
ครับ
บางทีก็รู้สึกเหมือนไปถึงจุดที่เป็นเขตแดน เป็นเส้นแบ่ง ถ้าข้ามไปแล้วจะกลับมาไม่ได้อะไรทำนองนั้น แล้วสุดท้ายก็คือการกลับเข้าร่าง ซึ่งบางทีก็มีรายงานว่าจริง ๆ แล้วไม่อยากกลับมาด้วยซ้ำค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเชิงบวกแบบนี้หมดเลยหรือเปล่าครับ หรือมีด้านอื่นด้วย
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือแม้ว่าส่วนใหญ่เลยนะคะ จะรายงานประสบการณ์เชิงบวกแบบที่เราคุยกัน แต่ก็มีส่วนน้อยค่ะ ที่เจอ NDE ในแง่ลบเหมือนกัน เช่น อาจจะรู้สึกอ้างว้าง โดดเดี่ยวมากๆ เจอภาพหรือบรรยากาศที่มันน่ากลัว น่าสะพรึงกลัว การมีอยู่ของประสบการณ์เชิงลบพวกนี้แหละค่ะ ที่มันทำให้ทฤษฎีง่าย ๆ ที่ว่า NDE เป็นแค่กลไกหลอกตัวเองให้สบายใจ หรือเกิดจากสารเอนโดรฟินอย่างเดียว มันดูจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาถึงคำถามใหญ่เลย วิทยาศาสตร์เขาพยายามจะอธิบายปรากฏการณ์ที่มันดูซับซ้อน แล้วก็ดูเหมือนจะเหนือธรรมชาติด้วยซ้ำเนี่ย ยังไงบ้างครับ เราเริ่มจากมุมมองทางชีววิทยา หรือการทำงานของสมองก่อนดีไหมครับ
ได้ค่ะ ก็มีหลายสมมุติฐานนะคะ ที่พยายามอธิบายว่า NDE เนี่ยมันเป็นผลผลิตของสมองที่กำลังทำงานผิดปกติ ในภาวะที่มันวิกฤตมากๆ ทฤษฎีแรก ๆ ที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องภาวะสมองขาดออกซิเจนค่ะ hypoxia หรือ anoxia ที่เขาบอกว่าพอสมองขาดออกซิเจนเนี่ยลานสายตาของเรามันจะตีบแคบลงเรื่อยๆ จนเห็นเป็นลักษณะเหมือนอุโมงค์หรืออาจจะทำให้เกิดภาพหลอน หรือความรู้สึกสุขสบายเคลิ้มๆได้
อืม ฟังดูก็เป็นไปได้นะครับ แต่เหมือนจะเคยได้ยินว่ามีข้อมูลแย้งอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีข้อโต้แย้งที่น่าสนใจอยู่ อย่างงานวิจัยของดรบรูซ เกรสันซึ่งท่านเป็นนักวิจัยคนสำคัญมาก ๆ ในเรื่องนี้นะคะ ท่านพบว่าบางทีคนที่เขามี NDE เนี่ย กลับมีระดับออกซิเจนในเลือดสูงกว่าคนที่อยู่ในภาวะวิกฤตเหมือนกัน แต่ไม่มี NDE ด้วยซ้ำไปค่ะ
เอ้าเหรอครับ น่าแปลกใจนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วอีกลักษณะหนึ่งคือ NDE เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีความชัดเจน มีโครงเรื่อง มีลำดับเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันค่อนข้างดี ซึ่งมันจะต่างจากอาการของคนที่ขาดออกซิเจนจริง ๆ ที่มักจะสับสน กระวนกระวาย ความจำเลอะเลือนมากกว่าค่ะ
ครับ งั้นถ้าไม่ใช่เรื่องขาดออกซิเจนแล้ว ทฤษฎีเรื่องสารเคมีในสมองล่ะครับ พวกเอนโดรฟินหรือสารหลอนประสาทอื่น ๆ ที่ร่างกายอาจจะสร้างขึ้นมาเอง
นั่นก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าการหลั่งสารสื่อประสาท หรือ neurochemical cascades เช่น สารเอนโดฟินก็อาจจะอธิบายความรู้สึกสงบ ไม่เจ็บปวดได้ หรือสารอย่างเซโรโทนิน โดพามีน หรือแม้แต่สารที่คล้ายๆ คีตามีนที่ร่างกายเราสร้างเองได้เนี่ย ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องภาพหลอน หรือความรู้สึกออกจากร่าง OBE ค่ะ
แต่ก็ยังอธิบายได้ไม่หมดอีกเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ ปัญหาก็คือสารเคมีแต่ละตัวเนี่ย มันอาจจะอธิบายได้แค่บางองค์ประกอบของประสบการณ์เท่านั้น เช่น อธิบายความสงบได้ แต่ไม่ได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมด หรือลำดับเหตุการณ์ที่มันซับซ้อนใน NDE แล้วมันก็ยังอธิบายไม่ได้ว่าทำไมบางคนถึงเจอ NDE ทั้งๆที่ไม่ได้ยาอะไรเลย หรือบางทีการได้รับยาบางตัวกลับไปลดโอกาสเกิด NDE ด้วยซ้ำไปค่ะ
อืม ยากเหมือนกันนะครับ แล้วมีการมองไปที่ส่วนเฉพาะของสมองไหมครับ เช่น สมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำอารมณ์ อย่างสมองกลีบขมับ อะไรแบบนี้
มีค่ะ มีสมมติฐานเรื่องการทำงานผิดปกติของสมองกลีบขมับ temporal lobe หรือระบบ limbic system เพราะว่ามีการทดลองที่กระตุ้นสมองส่วนนี้ด้วยไฟฟ้าในผู้ป่วยบางราย แล้วพบว่ามันสามารถทำให้เกิดความรู้สึกคล้ายๆ OBE หรือเห็นภาพในอดีตได้ ซึ่งมันก็ดูคล้ายๆ กับอาการชักบางประเภทเหมือนกัน
อ๋อครับ แต่ความเหมือนนี้มันก็มีข้อแตกต่างอยู่ดี
ใช่ค่ะ คือประสบการณ์ที่เกิดจากการกระตุ้นสมองหรืออาการชักเนี่ย มันมักจะขาดขาดหายหายดูแปลกๆ ไม่ต่อเนื่อง แล้วก็มักจะตามมาด้วยความสับสนจำอะไรไม่ค่อยได้แม่นยำ ซึ่งมันต่างจาก NDE ที่ส่วนใหญ่จะเล่าว่ามันชัดเจนมาก เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็จำได้แม่นไปนานหลายปีเลยค่ะ ที่สำคัญคือ พอเขาลองสแกนสมองของคนที่กำลังนึกถึงประสบการณ์ NDE ของตัวเองเนี่ย ก็พบว่าสมองมันทำงานในหลาย ๆ ส่วนเลย ไม่ใช่แค่ที่กลีบขมับอย่างเดียวค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าคำอธิบายทางชีววิทยาทั้งหมดนี้ มันมีจุดอ่อนหรือมีอะไรที่ขัดแย้งกันเองอยู่ลึกๆนะครับ
ใช่ค่ะ มีความขัดแย้งในตัวเองที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือทุกทฤษฎีทางชีววิทยาที่เราพูดถึงเนี่ย ต่างก็ต้องการให้สมองยังคงทำงานได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็ซับซ้อนพอสมควรเลยนะคะ เพื่อที่จะสามารถสร้างประสบการณ์ NDE ที่มันละเอียด มีเรื่องราวชัดเจนขนาดนั้นขึ้นมาได้ แต่ในขณะเดียวกันทฤษฎีเหล่านี้ก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่า NDE มันเกิดขึ้นตอนที่สมองกำลังจะหยุดทำงานกำลังสูญเสียการทำงานอย่างเป็นระบบ เพราะว่าขาดเลือดขาดออกซิเจน จุดนี้ล่ะค่ะที่มันเป็นปมที่ยังแก้ไม่ตกทางวิทยาศาสตร์
พอจะเห็นภาพความท้าทายของคำอธิบายเชิงชีววิทยาแล้วครับ เออ แล้วถ้าเราลองมองในมุมจิตวิทยาล่ะครับ มีแนวคิดอะไรมาอธิบายเรื่องนี้บ้าง
อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่า NDE มันเป็นกลไกทางจิตใจมากกว่าค่ะ เช่น ทฤษฎีเรื่องการแยกตัวออกจากสภาวะคุกคาม dissociation depersonalization อันนี้เขาอธิบายว่า NDE โดยเฉพาะประสบการณ์ออกจากร่างหรือ OBE เนี่ย มันเป็นวิธีที่จิตใจใช้ป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวดทางกาย หรือความกลัวตายแบบสุดขีด คล้ายๆ กับกลไกป้องกันตัวเองที่เราเจอในคนที่ประสบเหตุการณ์สะเทือนขวัญรุนแรงหรือ PTSD นะคะ
แต่ ก็ยังติดปัญหาเดิมๆที่เราคุยกันเมื่อกี้
ใช่ค่ะ คือมันอธิบายไม่ได้ว่าทำไม NDE ถึงมีโครงสร้าง มีแกนเรื่องที่มันคล้ายกันมาก ๆ ทั่วโลก ข้ามวัฒนธรรม ข้ามความเชื่อไปได้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันอธิบายปรากฏการณ์ที่ท้าทายมาก ๆ อย่างการรับรู้ที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง หรือว่า radical perception ไม่ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ แล้วมีแนวคิดเรื่องความคาดหวังหรือความเชื่อส่วนตัวไหมครับ ว่าแบบเราเห็นในสิ่งที่เราอยากเห็น หรือเชื่อว่าจะเห็น
มีค่ะ เรียกว่าแบบจำลองความคาดหวัง expectancy model ที่เสนอว่าเนื้อหาของ NDE เนี่ย มันมาจากความเชื่อทางศาสนา วัฒนธรรม หรือสิ่งที่คนคนนั้นคาดหวังว่าจะเจอหลังความตายอยู่แล้ว
แต่ข้อมูลจากการศึกษาก็ดูจะไม่ค่อยสนับสนุนแนวคิดนี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะอย่างที่บอกไป องค์ประกอบหลักๆ ของ NDE อย่างเช่น OBE อุโมงค์แสงสว่าง มันเหมือนกันอย่างน่าทึ่งเลย แม้แต่ในคนที่ไม่มีศาสนา ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย หรือแม้แต่ในเด็กเล็ก ๆ ที่ยังไม่มีกรอบความคิดเรื่องนี้ชัดเจนด้วยซ้ำ งานวิจัยก็พบนะคะว่า การที่คนคนหนึ่งเคยได้ยินเรื่อง NDE มาก่อนเนี่ย ไม่ได้ทำให้ประสบการณ์ NDE ของเขามีเนื้อหาตามที่เคยได้ยินเสมอไปค่ะ
มีทฤษฎีอื่นอีกไหมครับ ในเชิงจิตวิทยา
ก็มีอีกนิดหน่อยค่ะ เช่นทฤษฎีความทรงจำตอนคลอด birth trauma ที่บอกว่าอุโมงค์คือช่องคลอด แสงสว่างคือการออกมาสู่โลกภายนอก แต่ทฤษฎีนี้ก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับแล้วนะคะ เพราะว่าทารกยังสร้างความจำที่ซับซ้อนขนาดนั้นไม่ได้ แล้วคนผ่าคลอดก็ยังเจออุโมงค์ได้เหมือนกัน หรือทฤษฎีที่มองว่าเป็นแค่จินตนาการชดเชย fantasy production ที่สมองสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเอง แต่ก็ยังติดปัญหาเรื่องความสอดคล้องทั่วโลก แล้วก็เรื่อง veridical perception อยู่ดีค่ะ
เหมือนกับว่ายิ่งพยายามหาคำอธิบายด้วยกลไกปกติทั้งทางสมองและจิตใจ ก็ยิ่งเจอคำถามมากขึ้นไปอีกนะครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันมีความขัดแย้งที่น่าคิดอีกอย่างนะคะ คือคนที่ผ่าน NDE มามักจะบอกว่าประสบการณ์นั้นมันเกินกว่าจะบรรยายได้ เป็นอะไรที่ ineffable มาก ๆ แต่ในขณะเดียวกันโครงสร้างหลักของมันกลับเหมือนกันทั่วโลกอย่างน่าประหลาดใจ ถ้ามันเกิดจากความคาดหวังหรือความจำเดิม ๆ ที่เรามีอยู่แล้ว มันก็ไม่น่าจะเกินบรรยายใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นแค่จินตนาการส่วนตัว มันก็ไม่น่าจะออกมาเหมือนกันขนาดนี้ นี่เป็นความท้าทายของทุกทฤษฎีเลยค่ะ
ครับ แล้วมีใครที่เขาทุ่มเทศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่มันรัดกุมน่าเชื่อถือบ้างไหมครับ ในวงการวิจัยเนี่ย
มีแน่นอนค่ะ คนที่ต้องพูดถึงเลยคือดรบรูซ เกรนสัน ท่านได้รับการยกย่องเหมือนเป็นบิดาแห่งการวิจัย NDE ในยุคใหม่เลยนะคะ เพราะเป็นคนแรก ๆ ที่นำระเบียบวิธีวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มงวดมาก ๆ มาใช้กับปรากฏการณ์นี้อย่างจริงจัง
อ๋อ ท่านมีบทบาทสำคัญยังไงบ้างครับในการศึกษา NDE
ท่านพัฒนาเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือ มาตรวัดประสบการณ์เฉียดตายหรือ NDE Scale มันเป็นแบบสอบถาม 16 ข้อ ที่ช่วยให้นักวิจัยสามารถวัดระดับความลึกของประสบการณ์ แล้วก็แยกแยะ NDE จริง ๆ ออกจากภาวะสับสน หรือปฏิกิริยาความเครียดอื่น ๆ ได้อย่างเป็นมาตรฐานมากขึ้นค่ะ งานของท่านยังช่วยยืนยันอุบัติการณ์ด้วยค่ะ เช่น พบว่าประมาณ 10%ของผู้ป่วยที่รอดจากภาวะหัวใจหยุดเต้นในโรงพยาบาล จะมีประสบการณ์ NDE แล้วท่านก็ได้ทำการทดสอบ แล้วก็ชี้ให้เห็นข้อจำกัดหรือข้อบกพร่องของสมมุติฐานทางสรีรวิทยาและจิตวิทยาหลาย ๆ ข้อที่เราเพิ่งคุยกันไปนั่นแหละค่ะ
โห ฟังดูเป็นการวางรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ แล้วมีงานวิจัยยุคหลัง ๆ ที่พยายามจะก้าวไปอีกขั้นไหมครับ แบบว่าพยายามจะเข้าไปสังเกตการณ์หรือวัดผลอะไรบางอย่าง ในขณะที่คนกำลังอยู่ในภาวะเฉียดตาย หรือกำลังกู้ชีพกันอยู่เลย
ENS โครงการนี้นำโดยดรแซมพาร์เนีย เป็นการศึกษาขนาดใหญ่ที่ทำในโรงพยาบาลหลายแห่งหลายประเทศเลยค่ะ เป้าหมายหลักคือออกแบบมาเพื่อสำรวจสภาวะการรับรู้หรือ consciousness ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างการกู้ชีพโดยตรงเลย
โห น่าสนใจมากครับ แล้วเขาทำยังไงครับ ถึงจะศึกษาเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ได้ในสถานการณ์จริง
ทีมวิจัยใช้วิธีนำเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองหรือ EEG แบบพกพา แล้วก็เครื่องวัดระดับออกซิเจนในสมองหรือ NIRS เข้าไปติดที่ศีรษะของผู้ป่วย ในขณะที่ทีมแพทย์กำลังทำ CPR อยู่เลยค่ะ เพื่อที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมองในนาทีวิกฤตนั้นจริง ๆ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการทดลองเรื่องการรับรู้ที่พิสูจน์ได้หรือ vertical perception ด้วย โดยการวางรูปภาพหรือวัตถุบางอย่าง ไว้บนชั้นสูง ๆ ในห้องกู้ชีพ ซึ่งปกติคนไข้ที่นอนอยู่จะมองไม่เห็น หรือมีการเปิดเสียงสัญญาณเฉพาะทางขึ้นมา เพื่อดูว่าถ้าใครเกิด OBE ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย จะสามารถรายงานสิ่งที่เห็นหรือได้ยินได้ถูกต้องหรือไม่
แล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ น่าตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
มีการค้นพบที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ อย่างแรกเลยคือทีม Aware พบหลักฐานเป็นครั้งแรกว่า คลื่นสมอง EEG บางรูปแบบนะคะ ที่บ่งชี้ถึงการทำงานของสมอง เช่นพวกคลื่นเดลต้า ตีตา อัลฟาเนี่ย มันยังคงตรวจพบได้เป็นระยะเวลานาน อาจจะนานเป็นชั่วโมงเลยค่ะ หลังจากที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว และกำลังทำ CPR อยู่
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าสมองยังไม่ดับสนิททันทีที่หัวใจหยุดเต้นอย่างที่เราเคยเข้าใจกันหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นการค้นพบที่ท้าทายความเชื่อเดิมอย่างมากเลย มันบอกเราว่าสมองอาจจะทนทานต่อการขาดออกซิเจนได้นานกว่าที่เราเคยคิดว่าเยอะ แล้วก็อาจจะมองได้ว่าความตายเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ยืดเยื้อกว่าที่เราเข้าใจ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บณจุดเวลาเดียว นอกจากนี้นะคะ ผลวิจัยยังพบว่าผู้รอดชีวิตส่วนน้อย แต่ก็มีนัยสำคัญนะคะ ประมาณ 39%ในกลุ่มตัวอย่างย่อยกลุ่มหนึ่ง สามารถระลึกถึงหรือจำเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงที่ตัวเองหมดสติระหว่าง CPR ได้ ซึ่งดรพาเนียเรียกประสบการณ์นี้ว่า Recalled Experience of Death หรือ RED ค่ะ
แล้วการทดลองวางรูปภาพหรือเปิดเสียงล่ะครับ มีใครรายงานได้ถูกต้องไหมในส่วนนั้น
สำหรับส่วนทดสอบเรื่องการเห็นภาพวัตถุนะคะ อันนี้ข้อมูลยังจำกัดมากๆค่ะ คือถึงแม้จะมีบางเคสที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการได้ยินเสียงที่เปิดให้ฟังอย่างถูกต้อง แต่ว่าเนื่องจากอัตราการรอดชีวิตโดยรวมหลังภาวะหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลเนี่ย มันยังค่อนข้างต่ำอยู่ทำให้จำนวนผู้รอดชีวิตที่อยู่ในห้องที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ทดสอบนี้จริง ๆ มันมีน้อยมาก เลยยังไม่สามารถสรุปผลที่ชัดเจนได้จากส่วนนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ ถึงอย่างนั้นงานวิจัย AWARE เนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนมุมมองทางการแพทย์เกี่ยวกับภาวะหัวใจหยุดเต้นและสมองไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ มันเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างหัวใจ สมอง แล้วก็สภาวะการรับรู้ในช่วงเวลาวิกฤตที่สุดของชีวิต ซึ่งความเข้าใจใหม่นี้อาจจะส่งผลต่อวิธีปฏิบัติในการกู้ชีพ การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย หรือแม้กระทั่งกระบวนการบริจาคอวัยวะในอนาคตได้เลยค่ะ
ครับ กลับมาที่ประเด็นที่น่าจะท้าทายที่สุดสำหรับวิทยาศาสตร์กระแสหลักนะครับ คือเรื่องที่บางคนก็อ้างว่ารับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่อยู่ห่างไกลออกไป ได้อย่างถูกต้อง ทั้งๆที่ในขณะนั้นร่างกายและสมองไม่น่าจะทำงานรับรู้อะไรได้แล้ว หรือที่เรียกว่า veridical perception
ใช่ค่ะ การรับรู้ที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง veridical perception ในบริบทของ NDE เนี่ย คือการที่บุคคลซึ่งมักจะอ้างว่าตัวเองอยู่ในช่วง OBE นะคะ สามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ วัตถุ หรือบทสนทนาที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ทั้งๆที่มันเป็นข้อมูลที่ไม่น่าจะรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสปกติ ซึ่งควรจะหยุดทำงานไปแล้วในภาวะวิกฤตนั้น
ทำไมประเด็นนี้ถึงสำคัญมากครับ ถึงขั้นเรียกว่าเป็นบททดสอบมาตรฐานทองคำเลยทีเดียว
เพราะว่าถ้าเราสามารถพิสูจน์กรณีเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน แจ่มแจ้ง ปราศจากข้อโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์อื่น ๆ ได้จริง ๆ นะคะ มันจะเป็นหลักฐานที่ท้าทายแนวคิดพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่าวัตถุนิยมหรือ materialism อย่างจังเลยค่ะ คือแนวคิดที่ว่าสภาวะการรับรู้หรือ consciousness เนี่ย มันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ได้เฉพาะภายในสมองที่ทำงานอยู่เท่านั้น ถ้า veridical perceptions เป็นจริง มันจะเปิดความเป็นไปได้ว่าจิตสำนึกอาจจะไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในร่างกาย หรืออาจทำงานได้เป็นอิสระจากสมองที่กำลังล้มเหลวอยู่ก็ได้
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ มีกรณีไหนที่โดดเด่นที่มีการบันทึกไว้อย่างดีมากๆไหมครับ
มีค่ะ กรณีที่มักจะถูกอ้างถึงมากที่สุด และมีการบันทึกข้อมูลทางการแพทย์ประกอบอย่างละเอียดมากๆเลย คือกรณีของคุณแพม เรโนลส์ค่ะ เธอเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกันที่เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ซับซ้อนมากๆ ด้วยเทคนิคพิเศษที่เรียกว่าภาวะหัวใจหยุดเต้นในภาวะอุณหภูมิต่ำ
เทคนิคนี้คืออะไรครับทำไมถึงพิเศษขนาดนั้น
คือในการผ่าตัดเนี่ยแพทย์จำเป็นต้องลดอุณหภูมิร่างกายเธอลงไปต่ำมากๆเลยค่ะ จนกระทั่งหัวใจหยุดเต้น แล้วก็ต้องระบายเลือดออกจากสมองจนหมด เพื่อให้ศัลยแพทย์เข้าไปผ่าตัดเนื้องอกได้สะดวก จุดที่สำคัญที่สุดคือ ในระหว่างช่วงเวลานั้น คลื่นไฟฟ้าสมองหรือ EEG ของเธอแบนราบสนิทค่ะ ซึ่งตามนิยามทางการแพทย์ณขณะนั้น ถือว่าเธออยู่ในภาวะสมองหยุดทำงาน หรือเทียบเท่ากับการตายทางสมองชั่วคราวเลยทีเดียว
เหลือเชื่อมาก แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ในภาวะที่สมองน่าจะดับไปแล้วเนี่ย
นี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก ๆ ค่ะ ถึงแม้จะอยู่ในภาวะที่สมองควรจะหยุดทำงานไปแล้วโดยสิ้นเชิง คุณแพมกลับสามารถบรรยายรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดได้อย่างถูกต้องหลายอย่างเลยค่ะ หลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมา เช่น เธออธิบายลักษณะของเลื่อยไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่ศัลยแพทย์ใช้เปิดกะโหลกศีรษะว่ามันดูเหมือนแปรงสีฟันไฟฟ้า ซึ่งตรงกับลักษณะของเครื่องมือจริงๆ
โห
หรือเธอได้ยินบทสนทนาเฉพาะระหว่างทีมแพทย์ อย่างเช่น มีพยาบาลคนหนึ่งพูดว่าหลอดเลือดแดงที่ขาข้างหนึ่งของเธอมันเล็กเกินไปที่จะใส่ท่อได้สะดวก ซึ่งทั้งหมดนี้ทีมแพทย์และพยาบาลได้ยืนยันในภายหลังนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นจริง และตรงกับบันทึกการผ่าตัดทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้มันน่าขนลุกเหมือนกันนะครับ การรับรู้โดยที่สมองไม่ทำงานเนี่ย แล้วมีอะไรที่มันท้าทายยิ่งไปกว่ากรณีนี้อีกไหมครับ
มีค่ะ การทดสอบที่ถือว่าท้าทายแนวคิดพื้นฐานที่สุดเลยนะคะ คือการศึกษา NDE ในผู้ที่ตาบอดแต่กำเนิดค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าคนที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อนเลยในชีวิต เพราะว่าระบบประสาทการมองเห็นไม่ทำงาน หรือไม่มีลูกตาตั้งแต่เกิด ไม่เคยแม้แต่จะฝันเป็นภาพเลย แต่กลับมารายงานว่ามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องระหว่าง NDE นั่นจะเป็นหลักฐานที่แย้งกับความเข้าใจปัจจุบันของเราอย่างรุนแรงเลยค่ะ
แล้วมีงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้จริงๆเหรอครับ
มีงานวิจัยสำคัญชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อ Mindsight ทำโดยดรเคนเนตริงและดรชารอนคูเปอร์ พวกท่านได้สัมภาษณ์ผู้พิการทางสายตาจำนวน 31 คน ที่มีประสบการณ์ NDE ผลที่ได้คือผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ รวมถึงหลายคนที่ตาบอดมาตั้งแต่เกิดนะคะ รายงานว่าพวกเขาสามารถมองเห็นได้เป็นครั้งแรกในชีวิต ระหว่างที่เกิด NDE ค่ะ สามารถบรรยายลักษณะร่างกายตัวเอง สิ่งของในห้อง หรือสภาพแวดล้อมอื่น ๆ ได้อย่างละเอียด
พอจะมีตัวอย่างไหมครับ เคสที่ชัดๆหน่อย
มีกรณีที่โด่งดังค่ะ คือคุณวิกกี้โนราทัก เธอตาบอดสนิทตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ ไม่มีการรับรู้แสงหรือภาพใด ๆ เลย แต่ระหว่าง NDE ที่เกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอบรรยายว่าเห็นร่างตัวเองนอนอยู่บนเตียง เห็นผมยาวสีน้ำตาล แล้วก็จำแหวนแต่งงานที่นิ้วตัวเองได้ค่ะ โห นี่มันทำให้ต้องกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานจริง ๆ จัง ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ กรณี veridical perception โดยเฉพาะในคนตาบอดเนี่ย มันผลักดันให้เราต้องถามคำถามที่ใหญ่มากๆเลยว่า ตกลงแล้วสมองเป็นผู้สร้าง produce จิตสำนึกขึ้นมา หรือว่าสมองเป็นเพียงเครื่องรับหรือตัวกรองสัญญาณของจิตสำนึก ที่อาจจะมีอยู่เป็นอิสระจากสมองกันแน่ นี่คือแก่นของสิ่งที่นักปรัชญาเขาเรียกว่า ปัญหายากของจิตสำนึก หรือ the hard problem of consciousness ที่ NDE ทำให้มันยิ่งซับซ้อนและท้าทายมากขึ้นไปอีกค่ะ
เป็นคำถามที่ใหญ่และตอบยากจริง ๆ ครับ ทีนี้ลองมองไปที่ผลกระทบในระยะยาวบ้างครับ ประสบการณ์เฉียดตายที่รุนแรงแบบนี้ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนที่เจอไปอย่างไรบ้างครับ ข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนและสอดคล้องกันมากเลยค่ะ งานวิจัยจำนวนมากยืนยันว่า NDE มักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ค่านิยม และความเชื่ออย่างลึกซึ้งและยั่งยืนมาก ๆ ในชีวิตของผู้ที่ประสบพบเจอ ซึ่งเป็นลักษณะที่มักจะไม่พบในคนที่รอดจากเหตุการณ์เฉียดตายอื่น ๆ ที่ไม่ได้มี NDE นะคะ หรือในคนที่มีอาการประสาทหลอนจากสาเหตุอื่น ๆ ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างครับที่เห็นเด่นๆเลย
ที่เห็นชัดเจนเลยคือค่านิยมเปลี่ยนไปค่ะ ความสนใจในเรื่องวัตถุ ชื่อเสียง เงินทอง ทรัพย์สิน มักจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่จะหันไปให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมากขึ้น ความรัก ความเมตตา การช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็การแสวงหาความหมายหรือเป้าหมายทางจิตวิญญาณในชีวิตมากขึ้นค่ะ
ครับ แล้วเรื่องความกลัวตายล่ะครับ ซึ่งดูจะเป็นแกนหลักของประสบการณ์นี้เลย
มักจะมาพร้อมกับความซาบซึ้งในคุณค่าของการมีชีวิตอยู่มากขึ้นด้วยค่ะ รู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันมากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกถึงเป้าหมายหรือภารกิจบางอย่างที่ตัวเองต้องทำในชีวิตนี้
มีประเด็นอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ เกี่ยวกับผลกระทบระยะยาวนี้
มีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างค่ะ คือ NDE ที่เกิดขึ้นในกลุ่มคนที่เคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อน พบว่ามันสามารถลดความเสี่ยงในการพยายามฆ่าตัวตายซ้ำในอนาคตได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยค่ะ เหมือนกับว่าประสบการณ์นั้นได้เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตและความตายของเขาไปโดยสิ้นเชิงเลย
อืม การเปลี่ยนแปลงที่มันลึกซึ้งและยั่งยืนขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับในเชิงวิทยาศาสตร์
มันอาจจะบ่งชี้ถึงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางความคิด หรือแม้แต่การทำงานของวงจรประสาทบางอย่างในสมองนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเห็นอกเห็นใจ empathy หรือมุมมองต่อการดำรงอยู่ existential perspectives ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกับผลลัพธ์ที่จิตบำบัดหลาย ๆ รูปแบบพยายามจะไปให้ถึงเลยค่ะทำให้นักวิจัยบางคนมองว่า NDE อาจจะทำหน้าที่เหมือนการบำบัดทางจิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่ทรงพลังมาก ๆ ถ้าเราเข้าใจกลไกของมันได้ดีขึ้นในอนาคต ก็อาจจะนำไปสู่แนวทางการช่วยเหลือหรือบำบัดแบบใหม่ ๆ ได้ค่ะ
ครับ จากที่เราสำรวจข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดกันมาในวันนี้ ก็พอจะเห็นภาพนะครับว่า ประสบการณ์เฉียดตายหรือ NDE เนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่จริง มีแบบแผนที่น่าสนใจ มีลักษณะร่วมที่สอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจข้ามวัฒนธรรมเลยทีเดียว และที่สำคัญคือมันยังคงเป็นความท้าทายใหญ่หลวงต่อคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กระแสหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องการรับรู้ที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ในขณะที่สมองไม่ควรจะทำงานได้แล้ว และทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเรากันแน่
ก็คงต้องยอมรับตามตรงนะคะว่า แม้เราจะมีความก้าวหน้าในการศึกษา จำแนก แล้วก็ทำความเข้าใจ NDE มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่มีแบบจำลองทางชีววิทยา หรือจิตวิทยาใดเพียงทฤษฎีเดียวที่สามารถอธิบายองค์ประกอบทั้งหมดของ NDE ได้อย่างสมบูรณ์จริง ๆ การวิจัยยังคงดำเนินต่อไปค่ะ แล้วก็ยังเผชิญกับความท้าทายในเชิงระเบียบวิธีอยู่เสมอ แต่ก็มีการพัฒนาเครื่องมือและแนวทางใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะ คำถามพื้นฐานเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของสภาวะการรับรู้ หรือ consciousness และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ระหว่างจิตกับสมองเนี่ยยังคงเป็นปริศนาใหญ่ที่รอการค้นพบคำตอบต่อไปค่ะ
ครับ การเจาะลึกเรื่อง NDE ผ่านมุมมองวิทยาศาสตร์ในวันนี้ อาจจะไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายที่ชัดเจนกับเรานะครับ แต่ผมว่ามันกลับเปิดพรมแดนใหม่ๆ ของคำถามที่น่าขบคิดมากๆเลย ถ้าหากว่าสภาวะการรับรู้ของเราเนี่ยอาจจะมีความสามารถหรือดำรงอยู่ในรูปแบบที่มันซับซ้อนลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเข้าใจกัน ประสบการณ์สุดขั้วที่เกิดขึ้นณเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายนี้ มันกำลังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ในความเป็นมนุษย์ หรือกำลังบอกใบ้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริงที่เราอาศัยอยู่นี้กันแน่ นี่คงเป็นคำถามที่เราต้องเก็บไปขบคิดกันต่อยาวๆเลยครับ